มาค่ะทุกคนวันนี้อยู่ที่พัทยานะ พาทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟลูกชิ้นปลาค่ะ
นี่นะฮะชื่อร้านฟ้าฉายก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลานะฮะนาเกลือ
ที่เด็ดของที่นี่นะคะ ทุกคนจะเป็นลูกชิ้นปลาทำเองนะรวมทุกคนดูความอลังก็คือให้ถ้วยใหญ่มาก
วัตถุดิบของเขาดูจุกๆเลยนะครับนี่
ใช่ อันนี้ผมสั่งพิเศษเพิ่มนะคะ 25 บาท ก็จะได้เครื่องแน่น ๆ แบบนี้เลย จะเป็นเส้นปลาแบบนี้เลยทุกคนทางร้านทำเองนะ แล้วก็เป็นลูกชิ้นปลา อันนี้เขาก็ทำเองก็จะเป็นแบบว่า แบนๆบ้างกลมๆบ้างนะ เพราะว่าเขาทำเองนะ อันนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นแคระนี่โอ้ทุกคนน้ำข้นมาก ดูเครื่องแบบ บอกเลยว่าน้ำซุปเย็นตาโฟเขาก็คือแบบอร่อยแบบไม่ต้องปรุงเลยทุกคน นี่อันนี้บุ๋มจะกินแบบไม่ต้อ้งปรุง
โอ โอ้
โอ้ ต้มเล้งแซ่บหม้อไฟนะทุกคนบุ๋มสั่งมาเป็นต้มยำน้ำข้นได้หม้อใหญ่มาก แท้เลยค่ะ
อืม
เปื่อย
เปื่อย อืมใช่ได้เลย
อันนี้คือแท้จริงจังมาก
เอาจริงจังละ
โอ้เสียงดูดแซ่บปะ
อืม
จะเป็นข้าวปลาอินทรีค่ะทุกคนจะทอดกระเทียมมาแบบนี้แล้วเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มแบบนี้เลยค่ะทุกคนนี่ที่เด็ดของที่นี่นะคะ ทุกคนจะเป็นลูกชิ้นปลาทำเองนะรวมไปถึงนี่อันนี้เป็นเส้นปลา
นี่นะฮะที่นี่เขาทำเองหมดเลยนะครับ
นี่ ใช่ค่ะนี่อันนี้จะเป็นลวกจิ้มลูกชิ้นนะทุกคนแบบรวมมานะบอกเลยว่า ปลาเน้นๆ น้ำจิ้มแซ่บมากน้ำจิ้มซีฟู้ดคืออร่อยมากเลย
อันนี้เป็นเส้นปลานะครับ
ปลาข้างเหลืองชุบแป้งทอดนะทุกคนดูเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มถั่วแบบนี้
อืม โอ้ยกรอบ
อร่อยมาก
อืม
ดู บอกเลยมาต้องสั่งก๋วยเตี๋ยวปากหม้อนะทุกคนนี่ราดลงไปค่ะเขาเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มนะถ้าเกิดว่าใครแบบว่าชอบเปรี้ยวนะก็สามารถบีบมะนาวสดลงไปแบบนี้เลย
อืม
แล้วชิ้นแบบพอดีคำ ถ้าเกิดว่าใครอยากตามมานะมากันได้นะคะที่ฟ้าฉายก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลานาเกลือค่ะ
หาอยู่เส้นชัยพรวิถีนะ
ใช่
บ๊ายบาย เต็มปากเลย
ปลาข้าวเหลืองอร่อยมาก
โอ้โห
ไปค่ะ สั่งกาแฟเวียดนามแล้วก็ชาเวียดนามให้พี่โซ่
นี่ก็เสิร์ฟมาเป็นอะไรอ๋อเขานี่
นี่ดูไกลๆ
แล้วก็ปล่อยน้ำลงไป
ใช่แล้วก็แบบล้างไขมันโอ้ย